โอ้โห ตอนนี้ลูกบอลก็เยอะแยะเลยนะครับ โอ้
Gavin Story ครับ น้ำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกเลยค่ะ เย้ ไปทำลูกโป่งน้ำกันนะคะ เย้ ไปช่วยล้างน้ำก่อนนะครับ เย้
เอากระโดด
เฮ้ย ส้ม เราต้อง เป่าสายน้ำเป่าลงก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นนะ ไปเป่าลมสระน้ำกันเดี๋ยว ไปเป่าลมสระน้ำกันเถอะ
อีกรอบอีกรอบ
ไปเป่าลม ไปไปเป่าสระน้ำกันเถอะ ยะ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  ยะ วันนี้เราก็เป่าลมเป่าลมสระน้ำเสร็จแล้วเป็นแล้วแค่เรียบร้อยแล้วนะครับ เย้
นี่นะครับ ลูกโป่งของเราก็มีหลากสีสันกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเป่าลูกโป่งน้ำ ใส่ในสระน้ำให้น้องกวินกันเลยดีกว่านะครับผม นี่หลากสีมากเลย อ่าไอ้นี้นะครับ นี่นะครับ ลูกโป่งสีฟ้า
สิบลูก
บลูโอเค
ลูก นั้นกินสองสายสีบ้าง
โอ้โห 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 ตอนนี้ลูกโป่งก็ใหญ่มากเลยนะครับผม โอ้โห ดูสิทุกคน ว้าว
พ่อผูกกันนะผูกแล้วครับ ผูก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  ผูกผูกใส่ไว้ในน้ำ ใส่ไว้ใน
ว้าว ลูกโป่งลูกแรกของเรา ต่อไปสีชมพู ชมพู
พิง
พิงค์ โอเค
ป้า สีฟ้าสวยมากเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าวใหญ่มาก
ว้าวสีชมพูตามมาแล้วทุกคน
ดูนะครับ มีพิงค์ด้วยนะ น้องดม
ต่อไปก็สี สีเขียวนะครับ green
อุ้ยอันใหญ่มากทุกคน
ว้า
โอ้
ว
โอ้
โอ้ ว้าว
อันใหญ่มาก ฮะ
ต่อไปก็สีแดงนะครับ สีแดงภาษาอังกฤษ
เล็ก
ยึดว้าว
โอ้ อันใหญ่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 
โอ้ว้าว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  ว้าวสีแดง
เปล่าโย่ โย่ โย่สีแดงเนี่ยมันชนะเนี่ย ยะไอไอ
แล้วเราก็ได้แล้วนะครับสีแดงสีแดงเรช
อะไรเหรอ
ลงสระน้ำกันเลย
ว้าวน้องหนักอะ
ตั้งไว้ลูก โอ้ ต่อไปก็สี ส้ม
โอเรนจ์
โอเค อ้าวมากันแล้ว
พอไปแล้วพูด
ว้าว
มันใหญ่มาก
ว้าว ต่อไปก็สีเหลือง
อืมเย็นเหรอ
<laughs> Yellow ลูก Yellow สีเหลือง
ครับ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 พ่อน้องทำเองบอยโอ้ยใหญ่มาก
ว้าว
โอ้ย
ว้าวสีเหลืองได้แล้ว
เอาต่อไป
ต่อไปก็สีนี้นะครับ สีอะไรเอ่ยทุกคน
สีเหลือง
โอเค
เฮ้ย yellow โอ้ โอ้ยเร็วเร็วจะตกแล้ว
ว้าวได้แล้ว
อ๋อพ่อ มันเป็นของพ่อ
แทนแท น ลงสระกันเลย
วิว
ยาฮู ว้าว
นั่งดิ
โอ้โหตอนนี้ลูกบอลก็เยอะแยะเลยนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างลูก
พ่อดูนะครับพ่อดูนะครับ
ครับ โอ้ อ๋อ อ
สนุก ฉันตามไปหา
ไปไหน
ว้าวว้าวว้าว นี่กลายเป็นสีพิงค์นะครับ จะหาอีกลูกหนึ่ง
อืม ลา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 
เจลาสีแดงไป เดี๋ยวฉันไปหาต่อนะ ฉันจะไปหาแดง
อันไหนบอกเพื่อนๆหน่อยซิว่ามีสีอะไรบ้าง
สีแดง สีเขียวสีฟ้า
อัน
สีฟ้า สีแดง สีสี สี สีชมพูสีฟ้า สีแดง สีอะไรที่มันหมดเลย
อืม
จะไปหาหาอีก สองสาม สับลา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  มาหา
ครับ
อันนี้ก็เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ เอามาจากบ้านใครครับ
เขาอยากว่า มา สบายนะ ทุกคนมันก็จะได้ได้นะ
โอ้โหลูกบอลเยอะแยะเลย
เดี๋ยวทุกคน
ลูกบอล มีหลากสีมากเลยอะ
คน
โอ้ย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 
ฉันจะไปตามหาอีก ไม่ใช่ถึงน้ำหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ครับ เรา
อ่าสำหรับวันนี้นะครับ น้องกวินหลับแล้วนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ให้น้องกวินคนนี้ด้วยนะครับผมโอ้น้องหลับแล้วบ๊ายบายแล้วลูก บ๊ายบายว้า